Let it ride.
สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู ตัว หกสามศูนย์ ดี กันนะครับ เป็นตัว จี ที นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งฟิล์ม ตัว Sputtering ไทเทเนียมนะครับ เอ่อเป็นฟิล์มกรองแสงไทเทเนียมผสมไทเทเนียมนะครับ ก็สะท้อนความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้บล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็บล็อกคลื่นความร้อนสะท้อนความร้อนจากแสงแดดได้ดีนะครับ แล้วก็ เป็นฟิล์มที่เนื้อละเอียดใสเคลียร์ด้านนอกให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ หน้าหลังลูกค้าเลือกเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านนอกดูดำเงารถดูหรูหราเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็สวยนะครับ สวยมากรถดู ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ลูกค้า ให้เราลอกฟิล์มเก่าออกก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับ ตัว จี ที หกสามศูนย์ ดี นะครับ ด้านนอกสวยนะครับ ดูเล่าๆก่อนนะครับ ตัวไทเทเนียมนะครับ ตัวไทเทเนียมนี้ก็ช่วยสะท้อนความร้อนออก ภายนอกได้ดีนะครับ สีดำเงา การร้อนสูงนะครับ ตัวนี้ เป็นอีกระดับหนึ่งที่เหนือกว่าตัว เซรามิกนะครับ เพราะว่าเนื้อด้านในใสเคลียร์มากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ เนื้อละเอียดนะครับ ด้านข้างนี่เป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใสวิ้งเลยครับ ถึงจะเป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใสเคลียร์ละเอียดนะครับ บานหลังเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปก็เป็นเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มืดทึบนะครับตัวนี้ แล้วก็การร้อนได้ดี อันนี้เราก็จอดอยู่กลางแดดนะครับ ก็ อุณหภูมิจากภายนอกที่สะท้อนลงมาเนี่ย ค่อนข้างน้อยมากนะครับ จากที่สัมผัสดู เพราะตัวไทเทเนียมนี่ก็เป็นฟิล์มคุณภาพสูงนะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทางร้านเลือกใช้นะครับ แล้วก็เป็นฟิล์ม ฟิล์มที่คุณภาพสูงนะครับ ตัวนี้ บานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชัดเจนนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ ตัวนี้ รอบคันเลยนะครับ ด้านข้างนี่ลูกค้าเลือกติดเป็นเบอร์ แปดสิบ นะครับ แต่ก็ยังคงความใสเคลียร์นะครับ ใสสว่างกว่าตัวเซรามิกเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ กันร้อนได้ดีเยี่ยมนะครับ ด้านบนนี้สรุปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ตัวไทเทเนียมนี่ช่วยบล็อกคลื่นความร้อนได้ดีครับ สวยงามนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับนึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงนะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจทีมงานศรีนครินทร์นะครับ ตัวซีรีส์หกตัวนี้ก็ เป็นรถใหญ่นะครับ สวยนะครับ โทรติดต่อเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก นะครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการนะครับ เรามีฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูงให้กับลูกค้าได้เลือกใช้นะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ เราคัดสรรฟิล์มมาอย่างดีนะครับ เพื่อ ตอบโจทย์ลูกค้าหลากหลาย หลากหลาย รุ่นนะครับ ขอบคุณครับ